วันนี้พาคุณแม่มาปาร์ตี้อีกแล้วครับ
ฮัลโหล
มีวีรกรรมคุณแม่อะไรที่แบบแสบๆนะครับที่แบบโตไม่รู้เรื่องไงปกติคุณแม่เขาไม่เล่าไงเหรอครับ
มีแต่เรื่องกินน่ะแม่เราอ่ะคือแบบนางแอปแอปอยู่ตลอดเวลา
ไปกิน
วันนี้พาคุณแม่มาปาร์ตี้อีกแล้วครับปกติวันเกิดเพื่อนนะครับเดือนหนึ่งนะครับเกิดวันเดียวแต่ฉลองกันทั้งเดือนนะครับแต่นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันเขาก็เลยนัดจะกินข้าวกันผมเลยแบบโอเคพามาก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้กินข้าวกันนานแล้วไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่ครับ
สักพักแล้วตั้งแต่โควิด2 ปี 3 ปี
ไม่ได้รวมตัวกันนานแล้วครับ
ไม่ได้รวมตัว แต่ประปรายมีบ้างแต่ไม่ครบทีม
ป่าปายไม่เห็นมีบ้างเลยคือเดี๋ยวนี้กลับมา4 ทุ่มไม่เคยอยู่เลยป่าปายทุกวันเลย
ประปรายแต่ว่าไม่ครบทีมนึกออกมามันต้องครบแก๊ง
ไม่ครบ อ๋อ
มันถึงจะสนุก
วันนี้ก็เลยชวนมาครบเลย
ครบทีม
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่ร้านเลอความรักค่ะ
อยู่ที่ไหนครับคุณแม่ครับ
อยู่ที่เอกมัยซอย 22 ค่ะ
เราอยู่ที่เรารับไม่ใช่เราไม่
อยากให้มานะเพราะว่าสวย
ใช่สวยนี่คือคนหรือว่าสวยนี่คือที่
แต่ว่าใครล่ะ
ผมคิดว่าที่ก็สวย
โอเค
แต่คนสวยกว่า
ถูกต้องอยู่เป็น
ไปเดินดูร้านกันครับอ๋อครบแก๊งใช่สวยสวย
ร้านเขาสวยไหมเห็นไหม สวย สวยเหมือนเป็นบ้านสวนเห็นไหม
อ่าฮะ
อยากให้มาไงเพราะแม่เคยมากับเพื่อนครั้งหนึ่งทานข้าวแล้วแม่บอกว่าร้านเขาสวยมากต้องมา
เฮ้ยวันนี้เรามาฝนลงไหมนิดนึงถ้าเกิดฝนไม่ลงเนี่ยนั่งชิลสบายเลยถูกไหมครับ
ใช่
คุณแม่นัดเพื่อนที่ห้อง
นัดเพื่อนห้องนี้ครับ
ส่วนตัวด้วย
ส่วนตัวด้วย
ห้องส่วนเนี่ยเดินเริ่มห่างผมแล้วเนี่ยห้องส่วนตัว
รีบแม่รีบ
มาดู
มาเดี๋ยวเวลาทำเวลานิดนึง
6 โมงเอง
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่นั่งนี่เลย
แม่นั่งนี่โต๊ะบอกวันเกิดใครไม่รู้โอ้ยร้านสวยเห็นไหมสวยไหม
นะร้านน่ารักดีนะ
สวยไหม
สวยห้องส่วนตัวด้วย
ไม่พอดีมงลง
มงลง
มงลงพอดีเลย
ร้านสวยไหมคะ
สวยมากชอบมาก cozy มากมาอยู่อังกฤษ มาอยู่ลอนดอน
ร้านด้านแต่งตัวสวยมากนะวันนี้
อะไรนะ ก็เบาๆเพราะว่ามาแบบรายการที่เขาเป็นรายการที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าพวก baby boomer เขาดูกันเยอะเราไปแต่งตัวเล็กๆเดี๋ยวเขาก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยรุ่นนี้แล้วแต่งตัวไม่ได้
ไม่ได้ต้องเต็ม
ฐานะอย่างเราเนี่ยขอยืม 50 บาทที่ค่าทางด่วน
ถูกต้อง
ปกติไปเที่ยวเนี่ยครับครบแก๊งเลยใช่ไหมครับทุกคน ไปเที่ยวด้วยกันมากี่ปีแล้วเนี่ยครับ
ตั้งแต่โตเล็กๆต้องไม่มี
ยังไม่มีโตเลย
ไม่มีโต
โต
จริงเหรอครับ
จริงๆเพราะว่าต้องลองบอกตรงๆนะ
40 กว่าปีค่ะ
40 ปีอะ
40 ปี
สมัยก่อนตึกโชคชัยเนี่ยโชคชัยเนี่ยจะสูงสุดในประเทศไทย
ครับ
และมีโชคชัยสแต็กเฮาส์หลังจากนั้นก็จะเป็นเพลินจิตอาร์เคดซึ่งเพลินจิตตอนนี้ก็จะ
แหละ เดอะฟ็อก
เดอะฟ็อก
เดอะฟ็อกใต้ดินใต้
ใต้ดิน
ว้าย
Basement
สมัยก่อนมันจะเป็นคลับ
ครับ
and restaurant
ไอ้โชคชัยใครเล่น
โชคชัยไอ้นั่นไงแกน
แกรนเอ็กซ์
X เล่น
แปด X
อ๋อเหรอครับ
ใช
yeah
่
แต่ตอนนั้นน่ะคือตึกที่สูงที่สุดทุกคนต้องพวกเราต้องไปตอกบัตรแต่ตอกบัตรจริงๆก็คือ bubble อันนั้นแม่ไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะว่าแม่ออกเรือนเพราะ
แม่ออกเรือนแล้วออกเรือน
แม่ออกเรือน
ว่าแม่เลี้ยงลูก
ไปมีน้องโต
พอคุณแม่มีน้องตกปุ๊บก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยจริงไหมครับ
โอ้ยเลี้ยงแต่ลูกคุณแม่
จริง
แต่งงาน
น่ารักมากจริงๆมีแต่พวกเราเนี่ยเป็นสัมภเวสีลอยล่องไปทั่ว
แล้วเวลาสมัยก่อนเวลาคุณแม่ไปเที่ยวคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
แม่เรียบร้อยคุณแม่เหมือน
คุณแม่ดิ้งเดียวเที่ยวทั้งคืน
คุณแม่เหมือนไม่ได้เดี๋ยวก่อนผมบัฟสมัยก่อนเหมือนดาราชื่ออะไรนะ
น้ำเปล่านะน้ำเปล่า
ผมมา
ผมมาเหมือนลิซ่าเลยนะ
ลิซ่า
เหรอครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะ
drink เดียวทั้งเที่ยวคืนนี่คือยังไงครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ๋อไม่ค่อยไม่ได้ drink เยอะ
ไม่เลยคุณแม่ไม่เลยน้ำ
สนุกได้นะเปล่าถ้วยเดียว
ใช่
หัวเราะอย่างเดียว
แม่เขาเมาดิบ
เมาได้ทั้งคืน
เมาน้ำเปล่า
แต่ว่าก็ชื่นชมจริงๆนะไม่ได้พูดตรงๆเพราะว่า
ครับ
ต่างคนต่างไปแต่คนละสายแล้วก็ตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่มัน retire แล้ว
อืม
แล้วก็ลูกๆของคุณก็ success หมด ของคุณอาก็ business ก็ success พี่เอ๋ยเองก็ success ทุกคน success หมดก็เลยมาเจอกันด้วยความที่ว่ามันไม่มีอะไรต่อรองไง
อืม ถูกต้อง
มันก็เลยมีความสุข
โอ้ยจริงๆนี่เข้ากับชื่อรายการเลยที่เราคิดกันมาคำว่าเกษียณสำราญมันคือ เนี่ยมันคือที่สิ่งที่
ใช่ใช่
เรา
ใช่
ใช่
พูดมันคือช่วงที่เราได้ออกมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
ถูก
อะเพราะเขาโตลูกก็โตหมดแล้วแต่ธุรกิจอยู่ได้ออกมาใช้ชีวิตเลย
ใช่
อืม
ปกติร้านนี้ใครเป็นคนชวนมาครับคนแรก
เอาจ้ะ
เอาจากชวนมาคนแรก
รู้จักกันก็เลยเขาบอกเชิญมาก็พอมาวันนั้นก็เลยเขามาจัดวันเกิดด้วยไง เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยเชิญทุกคนมาทุกคนบอกโอ้บรรยากาศดีจัง
อ๋อ
สวยมาก
เลยเหมือนอยู่อังกฤษคือในใจกลางเมืองมีต้นไม้เยอะๆเงี้ยหายากนะลูก
ใช่ครับโอ้บรรยากาศสวยมาก
แล้วรุ่นพวกเราอ่ะนึกออกมามันไม่ใช่คอนกรีตแล้วอ่ะถ้า
เอกมัยนะ
อ่า
เห็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็เสพสุข
ใช่ใช่ใช่
กลับบ้านก็มันก็มีความสุข
ครับผมเชิญนะครับคุณแม่เมนู
สลัด
มาแม่
สลัดสลัดนี่คือสลัดผักออก
อ่า
เอาผักออกไปตอนแรกบอกว่าเจอกันบอกไม่เอาเดี๋ยวนี้เขากินแต่สลัดไม่งงเอ๊ะสลัดสลัดผักออกไปไงตัวก็เหลือเนื้อไว้
อืม
นี่คือ crab สลัดนะครับ crab สลัดของที่นี่นะเป็น crab สลัดแล้วก็มีอะโวคาโดด้วย จะลองให้
แล้วมีซาลซ่าข้างบน
รสชาติดีมากเลยครับครับ
อะไรเอ่ย อ๋อซุป
อ๋อ
อ๋อซุปค่ะ
ซุป onion soup
นี่จะถามเพื่อนอยากจะรู้ว่าแบบมีวีรกรรมคุณแม่อะไรที่แบบแสบๆไหมครับที่แบบโตไม่รู้เรื่องไงปกติคุณแม่เขาไม่เล่าไง
แต่
ไม่ค่อยอะเนอะพวกเรา
ไม่ค่อยอ่ะมีแต่เรื่องกินน่ะแม่เราอ่ะ
เหรอครับ กินคือยังไงครับ
ไปกิน
คือแบบนางแอปแอปอยู่ตลอดเวลา
กินได้ตลอดเวลา
กินได้ตลอดเวลา
enjoy
จะ eating
enjoy ใช่
Enjoy eating ไปเรื่อยๆอ๋อเรื่องนี้ครับ
อ่า จะ eating เรื่องนี้แหละ
เออเรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยสำคัญเพราะว่านางก็จะบอกว่าอืมอิ่มแต่ว่าเดี๋ยวก็มาแล้วของ
เหรอครับ
ไม่ชิมชิมนิดนึง
หวานไม่เอาละอะไรเงี้ยเออ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋องั้น
บอกให้ทาน
ไม่ใช่
คำว่าของหวานไม่เอาเนี่ยไม่จริงผมอันนี้ผมรู้
เออไม่เออ
ไม่คุณแม่เขาบอกทานเป็นเพื่อนปรากฏว่าคนนั้นมันเลิกไปแล้วคุณแม่ยังไม่เลิก
หมอห้ามหมอห้าม หมอห้าม
หมอ
เออใช่หมอห้าม
ห้าม
หมอห้ามหมอห้ามหยุด
หมอห้ามหยุดนั่นแหละเรื่องเมาส์ของนางมีแค่เนี้ย
อ๋อชอบกินเรื่องกิน โอ้โห
โอ้พิซซ่านี่อร่อยมาก
อันนี้คืออะไรครับ
อร่อยมาก
ตัวนี้เป็น Edible Rocket Pizza ค่ะ
Rocket Pizza
เป็น balsamic นะคะ
ลอง
ตัวนี้เป็น signature อีกตัว
นี่นะคะแบบกัดไปแล้วอะทรัฟเฟิลเยอะมากเห็นไหมเป็นแผ่นไม่ใช่เป็นผง
ใช่
ใช่ไหมเป็นแผ่นนะคะไม่ใช่เป็นผง
อันนี้คืออะไรครับ
พาสต้าค่ะ
พาสต้า
เป็นทรัฟเฟิลค่ะ
พาสต้า
ทรัฟเฟิล rigatoni เส้นพาสต้าที่ร้านทำเองนะคะ
ครับ
ซอสค่ะ
แม่ตักให้เป็นพาสต้านะครับ black truffle นะครับที่ร้านทำเองอ๋อเส้นเป็นเส้นแบบ
เส้น rigatoni ค่ะเป็นเส้นซอส
เส้นเขาแปลกดีเพราะว่าเส้นเขาทำเองปกติถ้าเรากินพาสต้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบสปาเกตตี้เส้นอะไรว่าไปแต่นี่มันเป็นเส้นแบบเส้นกลมๆยาวๆเนี่ย ตัวทรัฟเฟิลเป็นไงบ้างโอ้ตัวทรัฟเฟิลนี่คือแบบ
อืม
แม่ของแม่เรา
ทรัฟเฟิลเป็นทรัฟเฟิลอร่อยมากค่ะ
ฮะ
อ่ะ
มี main course เหรอ
มี main course ด้วย
นี่ main course
มันมี
นานยังไม่ main เลย
อ๋อกินมานานแล้วยังไม่ main เลย อืม อร่อยนะ
หมักอะไรนะโตไม่รู้หรอกค่ะหมักอะไร
นี่เรามีของหวานอีกไหมครับ
มีครับ
มีของหวาน
มาต้องกินให้ครบ
อ๋อเหรอ
กินข้าวต้องกินหวาน
วันนี้นะครับหลายๆคนคงมาเห็น girl gang นะครับ girl gang ที่กลับ <laughs> ที่มาครบนะครับแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยผมเองก็อยากตามมาดูนี่จริงๆแล้วมีความสุขนะต้องบอกเลยปกติเวลามาส่งคุณแม่โทรถามว่าคุณแม่อยู่ไหนอ่ะแซวกันเล่นแต่แค่รู้จริงนะรู้ว่าอยู่กับใครเราก็สบายใจถูกไหมครับอยู่กับเพื่อนแล้วจริงๆเราอยากให้เขาไป happy แบบไปปาร์ตี้กันเลยไม่เป็นไรเพราะเราก็โตแล้วเราก็ทำงานแล้วเขาก็ได้ไปเที่ยวแชร์หน่อยว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่แบบทำให้แบบความสัมพันธ์ของเพื่อนยังแบบยังแน่นแฟ้นขนาดนี้อยู่เลยอ่ะเพราะบางคนแบบ ก็คบกันไม่ได้ยาวหรือว่าห่างหายกันไปบ้างอะไรเงี้ยแต่มันมีเคล็ดลับอะไรที่แบบเที่ยวกันมาถ้านับกันตอนเนี้ยน่าจะ
40-50 ปี
48
มากกว่า
เยอะกว่าอายุโตอ่ะเพราะเจอกันก่อนโต
ใช่ใช่ใช่มาก
ใช่40-50 ปีเนี่ยยังไงถึงเที่ยวแล้วยังเจอกันยังรู้สึกแบบสนิทกันอยู่เลยเพราะอะไรครับ
เราไม่ล้ำเส้นกัน
จริงใจ
เรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเราไม่คือคนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวกันมากเกินไป แต่เราเนี่ยจะไม่ยุ่งกัน เราจะเลือกแต่อย่างเงี้ยแม่อย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบว่าเลี้ยงลูกดีเราก็จะเอาความอย่างเงี้ยมา แล้วเราจะไม่เข้าไปยุ่งว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง พี่เอ๋ยเหมือนกันทุกคนเราก็ทุกคนให้เกียรติกันแค่นั้นเองของคุณอาสมศักดิ์อะโอ้โหชีวิตตีลังกาปาระเบิด พวกนี้ไม่เคยมาวุ่นวายกับคุณอาสมศักดิ์เลยเพราะเขารู้ว่าคุณอาเป็นอะไร ดังนั้นเขาก็ให้เกียรติกัน เราก็อยู่กันได้เท่านั้นเองสังคมไทยคืออย่าล้ำเส้นกันเท่านั้นคุณอาว่าโอเค
ซึ้งเลยอ่ะโอ้โหดึงเข้าแบบ ไปไม่ดูเลยดึงเขาแบบโอ้โหดึงเขาแบบจริงจังด้วยอะเนื่องจากนะครับตอนนี้เราใกล้วันแม่แล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยมาปาร์ตี้กับเพื่อนคุณแม่นะครับก็เลยมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ด้วย ถือว่าให้แม่และแม่หลาย ๆ คนเพราะเอาจริงๆทุกคนก็เหมือนแม่ของผมมีคนเหมือนกันอ่ะ
ว้ายชีวิตฉันได้เป็นแม่อีกแล้ววันนี้
นี่ครับ นี่ครับ
เอาเลย
วางตรงกลาง
สุขสันต์วันแม่ครับเทศกาลวันแม่เพราะจริงๆ เพื่อนคุณแม่ก็เหมือนกับแม่ของผมอีกเหมือนกันอีกคนหนึ่งเหมือนกันขอบคุณวันนี้นะครับขอบคุณคุณเรียกว่าคุณแม่แม่ ที่มาออกรายการจริงๆแล้วชวนและอยากจะมาเพราะว่าอยากจะมาขอบคุณด้วยที่ช่วยดูแลคุณแม่ขอบคุณที่ดูแลกันและขอบคุณที่รักกันขนาดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูโตด้วยเหมือนลูกคนหนึ่งนะครับสุขสันต์วันแม่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณเลอความรักคาเฟ่นะครับอยู่เอกมัยซอย22นะครับแวะมาเยี่ยมเยียนแวะมากินข้าวกันได้นะครับและพิเศษเลยนะครับสำหรับชาวเกษียณสำราญที่ดูอยู่นะครับเพียงคุณมากินที่เลอความรักคาเฟ่นะครับบอกว่าตามมาจากรายการเกษียณสำราญนะครับลด 10% ตลอดเดือนสิงหาคมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันแม่นะครับไว้เจอกันใหม่กับเกษียณสำราญนะครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย